ทีนี้เราจะมาถึงชุดการแสดงชุดที่2ของเราในวันนี้นะครับเป็นชุดอะไรครับผม
เป็นระบำสร้างสรรค์อีกแล้วนะคะคุณชยุทธระบำสร้างสรรค์ชุดนี้นี่สวยงามมากเลยชื่อชุดการแสดงก็เพราะมากนั่นคือชุดสัตตกินรีศรีสนานค่ะ
ระบำสัตตกินรีศรีสนานนะครับก็เมื่อพูดถึงนางกินรีแล้วก็คง
นางกินนารีทั้ง7 ใช่ค่ะ
ทราบกันได้ว่าใช่ครับเป็นนางกินรีทั้ง7ที่อยู่ที่เขาอะไรนะครับ
ก็ จะกล่าวถึงตอนออกมาอาบน้ำนะคะส่งน้ำแล้วก็จะบรรยายถึงลักษณะการแต่งกายที่สวยงามของนางกินนารีทั้ง 7ด้วย
ใช่ก็คือว่านางทั้ง7เนี่ยก็มีการแต่งองค์ทรงเครื่องนะครับก่อนที่จะออกมาเล่นน้ำที่สระบกขรณีกลางป่านะครับ
ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็ไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามารับชมเลยนะคะคุณชยุทธ
ได้ครับเชิญรับชมการแสดงชุดระบำสัตตกินรีศรีสนานได้ณบัดนี้ครับ
ก็ ค่ะ
เมื่อ เมื่อนั้น ธิดาแก้วกินนารี สีสัน สัตตรัสไกร ลาด วิลาวัน จันสุรีจำจัน นางพิยา อีกน้องนุ่นสีจุรัส ประพัดสอน นางพินแก้วงามงอน วิเรขา งามอนงองพัน แสนโสภา วิมาลาเทวี ศรีนครกนิษฐาราชดา สิริราช จะจำรัดยิ่งงาม นามสมร เอกนุชสุดทอง น้องบังอ่อน มโนราดังอักษร ชันวิมาน
จึงเข้าที่ทรงสนานสำราญริน ดอกไม้เทศ ประทินดอกไม้ เทศ ประทิน ขัดขมิ้นทองทาสุวรรณการ สุคนทาน เอ่ยปรุงกลิ่น สุคนทานปรุงกลิ่น ก่อนปัดผัดพักเยาวเรศ กันขนง เอ่ยวงเนตรกันขนงวงเนตร กระแจจันแตะพักปริงปลาย หันนา เอ่ยบุษรา หันนารายบุษรา
ฉลององค์
ผู้สาแสมแก้มคนมายุเรศ สวยสมเพชร เอ่ยกินนารีสวยสมเพชรกินนารี
ศักดิ์ศรี
สี ก่อนสะบัดกวาดแกว่งปีกอนง เอยรัดเอวอง เอยดวงกุดานรัดเอวอง ดวงกุดาน เอยประดับ รอย ปั้นเน่งลงยาราชาวดี เอย จีประดับ เอยมานี
จีประดับ มานี วิเชียนหอย
นวมสอสวมยกกระหนกลอย เป็นเฟืองหอย
เป็นเฟื องหอย
เอยรอยสายเป็นเฟือง
รอยสายเป็นเฟืองหอย
ลอยสาย
แบบกินนารี
ใส่กระพรวนดุมทองของพระบาทเอย
ยุรยา เยื่องไกล ยุรยาเยื่องไกล นางปากเสีย
เธอทองรองรับแก้วมณี เอย
กันเจียกจร
รัศมีกันเจียกจรรัศมี เอยงามจับ
ตา
เสร็จทรง แต่งองค์ ทรงเครื่อง อย่างเยื้องกลิ่น เอยปักษา ไม้สะอโนดาน เอยหิมวาโพลนล รายเรียง เอ่ยจากเวียงวัง
ฮัลโหล ขอเสียงปรบมือให้สำหรับชุดการแสดงระบำสัตตากินรีศรีสนานนะครับ ก็นับได้ว่าสวยงามมากเลยนะครับ